โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่ผม Pet Gaming หรือ Gaming หรือจะเรียกยังไงได้นะครับ แล้วแต่ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Gmod นะครับ และเราก็ได้ไปเจอกับ map สาม map นะครับ ซึ่งมันเป็น map ผีทั้งสาม map เลยนะครับ และเราก็เริ่มไม่ถูกด้วยว่าเราจะเล่น map ไหนก่อนดี ก็เลยจำเป็นต้องหมุนวงล้อครับ
หนึ่งสองสาม
เริ่ม
เริ่มเหี้ยแล้ววะ
อ่าเริ่มวงล้อ Horror
โอ้ยฮอฮอ Horror Corridor อะไร
โอเค Horror Corridors และใช่ครับ
ใช่วะ
เราสุ่มได้ map ที่ชื่อว่า Horror Corridors และเราจะมาเล่น map นี้กันนะครับ ภายในคลิปนี้นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิม
เอ้ยมันมาแล้ว ช่วยบอกใหญ่เพชรก็มึง
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มันกำลังกด โอ้โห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  ไอ้เหี้ยภาษาอะไรเนี่ย รัสเซีย
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
ตรงไหนวะ
ไม่เอาเดี๋ยว
อีเหี้ย เอ้า เพชรเราเข้ามาแล้วเพชรเรียกเผื่อกดกดเผื่อกดเข้าร่วมไม้อะโอเคมึง รอรอไอเจก่อน
เหี้ยอะไรไม่เห็นมีเลย ยังไม่เข้าเลย
เฮ้ยแล้วแม่งไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วไง
โอ้
โหลดมา
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยคอมกูค้าง
<laughs> คอมค้าง <laughs> คอมกลาง ไอ้เอ้ยเฮ้ย เออเพชร
ทำอะไรเจ้าของห้องไม่ได้
เพราะผมเปิด God Mode ยังไงล่ะอ้า
ไป
เอ้ยอย่าอย่ากดใช้อาวุธอย่ากดใช้อาวุธไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
อย่าใช้อย่าใช้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะเรา roleplay กัน
โอเค
วันนี้เรา
เออ
roleplay มัน
เออแต่ว่าไปเราไม่ได้เปิดคลิปเลยนี่หว่า
เออวะสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ช่อง เออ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 กูลืมบทไอ้อะเออช่างมันเถอะ
ไอ้
วันนี้เราก็มาอยู่กับ เอ่อโรงพยาบาลหรือว่าอะไรสักอย่างที่มันลางๆนะครับผมซึ่งวันนี้พวกเราสามคนจะมาล่าท้าผีกันมีคุณเจที่เป็นแอเรียลนะครับเป็นโมเดลแอเรียลแล้วก็คุณ Pet Gaming อีกเช่นเคยนะครับที่เป็นไออูนโกนะครับผม โอเคครับพวกเราพร้อมแล้วเราก็ไปล่าท้าผีกันเลยครับมึงจะเชื่อกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูเป็นกระดูกกูแล้วเนี่ยไอ้
<laughs>
ไม่รู้เออกด E กด E กด E ล็อก
ล็อกไปอีกทางหนึ่ง <laughs> มึงจะเชื่อมันเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีทางเข้าไป
อ้าวเออว่ะเออมานี่มานี่ย่อย่อกด control
อะไรกุญแจเหรอ กุญแจ
เขียว
Now open the door
<coughs> เสียบลงไป หมุนไหม
หมุนนี่ไง
ไป โอ้ยมืดเลยอะ
โอ้มือ ตัวอะไรวะ
อะไรวะ ตะกี้ตะกี้ไม่ได้เดินตามไอ้เจ๊หาย
ไอ้ที่เจอเป็ดเอ้า
อ้าวอ้าว
ไปตรงไหนอ่ะ
ไม่
เฮ้ยส้นตีนเลย
อุ้ยเอ้า
เฮียเมื่อกี้กูยังไม่ได้
เอ้าเดี๋ยว
ได้ทันตั้งการเลยอะ
เอ้า ต้องมาทางนี้เหรอประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูกูหลงกูหลง
มึงหลงเหรอ โอเคเจ มึงตามกูมา โอเคเธอแสดงว่าทางนั้นไม่ได้ เอาแล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย เอา
ตอนนี้เราก็ไปอยู่กันครบแล้วนะครับผมแค่เห็นลูกตาไม่กรอบใบไม้อะ
อย่า
ว่าตรงนี้มันต้องมี jump scare เนาะทางยาวๆอ่ะนี่ไงเนี่ยไม่
ว้าย น่ากลัวจังเลย
อีกสักพักก็จะ
ไอ้เหี้ยสันหลัง
โอเคอีกสักพัก
สันหลัง
กูเครียด
กูสันหลังเย็นวูบเลยไอ้เหี้ย
เลยอ่ะไอ้นี่นี่เพชร นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว
จั่วลงไปตรงนี้
อืม ไป เหี้ย
ทางไหนวะ อ๋อทางนี้ทางนี้ อ้าวเฮ้ยอ๋อนี่ไง เออ
โอ้
ไง
แต่หันหลังก็เจอเหมือนเดิมเลย
หันหลังเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้คือกูต้องวิ่งใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโดนดูดิคุย
โอ้ เอา
เออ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 
โอ้ติดติดติด
ไอ้เจ๊เดินรอเพื่อนมึงซื้อ ตะกล้องอยู่ข้างหลังนายไม่ดีเนาะต้องให้ตะกล้องเดินนำหน้า
นี่มันห้องเฮียนี่นี่หว่า
ไม่ใช่เจอไม่พร้อมกันนะ
ไปเลยไปเลยเฮีย
เหี้ยแล้ว
อ่ากูเอาเอากู
นะมึง
เอา
ติดไอ้เจตลอดเลย
เอาทำไมกู เอากูไปไม่ได้ เอา
เฮียอะไรเพชร
กูไปไม่ได้ โอเคแล้วใช่ครับ ผมก็โดนขังอยู่ในห้องนั้นนานเลยครับ แล้วก็สุดท้ายก็เล่นไม่จบสักที ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย